เราจะรู้ว่ามันมืดขนาดไหน
มากางเต็นท์ยังไงให้เหมือนเป็นผู้ประสบภัย สามชั้น
อืม
ทิ้งตัวนอนตรงนี้เลยได้ไหม
เที่ยวป่าตาด จูราสสิคเวิลด์เมืองไทย แล้วก็ไปกางเต็นท์ติดเขาฟังเสียงธรรมชาติกัน
อีกสิบสองนาทีเราจะถึง หุบป่าตาดนะคะ ที่ติดฝนระหว่างทางเลยต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ซึ่งตอนนี้ร้อนอบอ้าวมาก
และทริปเนี้ยพี่แนนจาก
วิวสวยมาก
Scrapbooknan ก็เป็นคนชวนเรามา ใครอยากรู้จักอยากได้สาระจากการท่องเที่ยวไปติดตามพี่แนนได้เลยนะ
เดินทางต่อฮะ
ทางเดินช่วงแรกๆมันก็จะเป็นบันไดแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครไม่เคย
เอาอยู่ไหม
อะไรไม่เห็นอะไรนะในกล้อง อืมมันก็จะมีพวกแบบหินงอกหินย้อยตรงนี้กลัวความมืดไหม
นิดหน่อย
ไปเดินมาคนเดียว
ไม่ไป <laughs> ไปด้วยกันสิ
น้องเกิดอาการกลัวนะคะตอนนี้เดี๋ยวดูข้างหลังเราเดี๋ยวเราปิดไฟให้ดูนะแล้วเราจะรู้ว่ามันมืดขนาดไหนมองไม่เห็นอะไรเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินออกไป จริงๆในนี้เขาบอกว่ามันมีพวกค้างคาวด้วย ก็ถ้าใส่แมสก็ดีนะแต่เราลืม ไม่เป็นไรมันเดินแค่สั้นๆประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้นตอนนี้คือ
ระวังลื่น
หลุดออกจากถ้ำแล้ว เราหลุดเข้ามาอยู่ที่ จุลศิษย์ปาร์ค
ยุงเยอะมากนะครับ แล้วก็กัดเจ็บมากเลย โดนกัดแล้ว คันยิบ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 เลย ใครเคยดู Jurassic Park Jurassic World อะ คือ feel แบบนั้นเลยนะ เพราะว่าเนี่ยเหมือนมาก ทั้งทงทั้งถ้ำหิน ต้นไม้ บรรยากาศ ความมืด เหมือนจริงๆ ธรรมชาติมาก ฟังเสียง ฟังเสียง ยุงเยอะมาก วิ่ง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 อยู่แถวแถวหูนี่แหละ ถ้าดูนี่เรากำลังจะเดินเข้าไปในถ้ำแล้ว คืออากาศอ่ะ อาจจะเรียกว่าร้อนชื้นก็ได้นะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกก็เลยชื้นมาก เนี่ย เหมือนในหนังเรื่องอวตารปะ ค้นพบได้ในช่วงเดือนสิงหาถึงพฤศจิกายนของทุกปี เดือนนี้เดือนตุลา เรายังไม่เห็นน้องนะ ยังไม่เห็นอะไรสีชมพู ยุงเยอะจริง ก็คือตอมหูเรา ทำไมยุงตอมแต่เราอะ งง ตรงนี้ก็ แต่ว่าเข้าไม่ได้ มีถ้ำแต่ว่าเข้าไม่ได้ เดินระวังนะคะ แมลงค่อนข้างเยอะมากเลยนะ แบบ แต่เราไม่รู้ว่าคือแมลงอะไร ใครอยากรู้ search เน็ตมานะ เพราะในนี้ไม่มีสัญญาณอะไรเลยทั้งสิ้น
เห็นไหมเนี่ย
ออกจากถ้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปที่รถแล้วก็หาอะไรกิน เราต้องหาอะไรกินนะ พอหาอะไรกินเสร็จแล้วเราก็จะไปที่พักกัน วันนี้เราจะไปกางเต็นท์นะคะ กางเต็นท์ท่ามกลางฤดูฝน โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านข้าวเลยนะ ไปถึงที่กางเต็นท์แล้วค่ะ ดูสิ
มากางเต็นท์ยังไงให้เหมือนเป็นผู้ประสบภัย <laughs> นองเลย น้ำนองเลย
ชุ่มฉ่ำมากครับ
แล้วคืนนี้เราจะนอนกันยังไงล่ะเต็นท์เต็นท์เลยยังไม่ได้กางเลยฟ้าจะมืดแล้ว <laughs> เออ
นอนบนรถดิเออ
นอนไงอ่ะม้วนตัวลงไปนอนในกล่อง
อืม อือฮึ มาคนเดียวนี่เหงาเลยนะเนี่ย
<laughs> เล่นตะกลางลานด้วยเราอ่ะ
เออ
<laughs>
ถ้ามาคนเดียวนะ ตื่นเต้นแน่ตอนที่กลางทุกสิ่งอย่าง
ใช่ จับไม่อยู่ไหนจะดึงอีก
ใช่
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าหมูสุกไม่สุก
เราก็
<laughs> สุ่มเหรอ
ส่องไฟค่ะ
สุ่ม เป็นหมูย่างแบบสุ่ม ประสบภัยในช่วงแรก แล้วก็ happy ending ในตอนท้าย เพราะว่าเรามีหมูย่างและกิมจิ เย้ ใส่ข้าว ใส่ สามชั้น
อืม
อร่อย เดี๋ยวเราจัดที่นอนกัน เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้เจอกันนะคะทุกคน Good night.
บ้านแล้ว เย้ ทิ้งตัวนอนตรงนี้เลยได้ไหม ทริปนี้ใช้ หนึ่งคืนสองวัน ขี่รถไปทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโล กับน้ำมันหนึ่งถัง หนึ่งถังกับอีกสองขีด ถอดหลังเอาไปให้ใครซ่อมได้บ้าง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้นะคะ ขอไปพักผ่อนก่อนไม่ไหวแล้ว แอะ